สวัสดีครับ ผู้ที่ประสบปัญหาภาวะมีบุตรยากทุกท่านนะครับ ผมนายแพทย์พิชญ์ จันดียิ่งครับ หรือเรียกว่าหมอพิชญ์ก็ได้ครับ ผมจบการศึกษาด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ สำหรับผมเองนะครับก็ชำนาญในการดูแลคู่สมรสที่มีปัญหาภาวะมีบุตรยากครับ การทำเด็กหลอดแก้วในปัจจุบันนะครับ บทบาทของเทคโนโลยีพวกนี้มีมากขึ้นมากๆเทียบกับสมัยก่อนครับ เพราะว่าปัจจุบันแล้วเนี่ยคู่สมรสหลายคู่เนี่ยมีบุตรช้าลง เมื่อใดก็ตามที่เราอายุขึ้นโดยเฉพาะฝ่ายหญิงเนี่ยอัตราการจะตั้งครรภ์เนี่ยก็ลดลงนั้นการที่เราทำเด็กหลอดแก้วไม่ว่าจะเป็น ICSI หรือ ไอ วี เอฟ เนี่ยจะสามารถเข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ทำให้คู่สมรสเหล่านั้นสามารถตั้งครรภ์ได้เร็วขึ้นเทียบกับการตั้งครรภ์ตามธรรมชาติของคนไข้เหล่านั้น สำหรับคู่สมรสคู่ไหนนะครับที่ประสบปัญหาภาวะมีบุตรยากอยู่นะครับ ตั้งใจที่อยากจะมีบุตรนะครับ ก็ให้ติดต่อมาที่ Deep and Harmonicare IVF Center นะครับ ทางเราก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำแล้วก็แนวทางการรักษาที่เหมาะสมแก่คู่สมรสทุกคู่ครับ